สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการท้าชนก้นครัวของเราวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบกันกับสถานที่ที่คุณผู้ชมต้องบอกว่า Amazing เพราะเราจะยกชายหาดมาให้กุ๊กไก่ และในนาวจัดลานแคทวอล์กเฮ้ยจัดลานกันประลองกันเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นที่ไหน และจะมีวัตถุดิบอะไรมาท้าประลอง ก็ต้องให้ทั้งสองพาไปดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าชนก้นครัวนะคะ กับกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสุจินค่ะ ทางช่อง Foodplanet นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะกุ๊กไก่พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนี้เนี่ยนะส่วนใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ยจะนิยมมาล่องแพกันใช่ไหมคะ แล้วก็รวมไปถึงมาท่องเที่ยว มาดูบรรยากาศสวย ๆ งาม ๆ มากมาย แต่ว่าวันนี้ค่ะพิเศษกว่าอย่างแน่นอนนะคะ มาเจอกุ๊กไก่ค่ะ วันนี้เนี่ยจริง ๆ นะคะกุ๊กไก่ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ นัดหนุ่มเอาไว้หนุ่มคนนี้เนี่ย คือร้องขอตลอดไงอยากจะมาตลอดเวลากูก็แบบเข้าใจ แต่เขาบอกกุ๊กไก่นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเอาไก่มาที่เด็ด เพราะว่าวันนี้เนี่ยให้ไก่จัดเต็มมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มีนัดกันเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเร็วๆหน่อยเมื่อยเฮ้ยเมื่อยเมื่อย
เสียงอะไรอ้าว ไปทำอะไร
เมื่อยอะเนี่ยก็มายืนรอตั้งนานแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย แล้วยืนทำอะไรอยู่
นี่ไง
อ๋อดูสิอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกันเลยอะ อ้วนท้วนเหมือนกันเลยหวัดดีน้องนาว
อะไรนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เจอผมนะฮะนาวนะครับเมธาวีพิเชษชยุทธนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวนะคุณพามานี่มาที่ไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงทะเลน้ำจืดฟาร์มนกกระจอกเทศยินดีต้อนรับครับผมนี่
เดี๋ยวนะคุณผู้ชม
ฮะ
ทะเลก็ต้องเค็มมันจะมา
ที่นี่เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าเป็นที่เดียวนะครับในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
อ๋อ
ก็เป็นทะเลน้ำจืดไงแล้วเป็นทะเลแบบมีทรายจริงๆด้วยนะ
ทะเลน้ำจืด เฮ้ยจริงเหรอ
จริงที่นี่แหละ
จริงปะเนี่ย
อยู่ที่นี่แหละและนอกจากนี้นะฮะยังจะพาพี่กุ๊กไก่นะครับไปนี่เลย มิลานอยากไปไหม
ก็ที่บอกไง
เห็นแต่งมาเต็มอย่างนี้
ก็นาวเนี่ยบอกกุ๊กไก่นะคะ
มาเต็มอย่างนี้
ว่าวันนี้เนี่ยให้แต่งตัวแบบว่าเป็นนางแบบกุ๊กไก่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเพราะทุกวันที่ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยพี่ก็เป็นนางแบบอยู่แล้วดังนั้นพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย
ตอนตื่นนอนมาก็เป็นนางแบบอยู่แล้วเป็นนางแบบ เป็นนางแบบขี้ตานะครับผมนางแบบขี้ตาแบบว่า
เฮ้ย
ลามขึ้นตาอะไรอย่างงี้นะฮะ
เป็นนางแบบแบบเป็นสายอาชีพแบบวันนี้จะพาไปมิลานเหรอ
จะพาไปมิลาน
เราอยู่ประเทศไทยเราจะไปมิลานได้ยังไง
ไปได้แล้วกันอยากไปหรือเปล่า
อยากไปสิ
ก็แต่งเต็มมาขนาดนี้เดี๋ยวพาไปแน่นอน
จริงเหรอ
จริง
เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้เนี้ยแอบไปถามมาเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะนอกจากจะมีทะเลน้ำจืดเนี่ยที่แบบให้เราได้เล่นกันแล้วนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูด้วยแต่ว่ามีอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากๆ
ใช่ไงก่อนเข้ามาทางนี้ไงเขาเรียกว่าหอศิลป์เอมเจริญครับผม
จริงเหรอ
ใช่
เอมเป็นใครอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
โอ้
เราก็จะมายืนกันตรงนี้ทำไมล่ะครับถ้าอยากรู้เนี่ย
คุณเอมเป็นใครเขาเป็นคุณเอมเขาชื่อเอมแล้วนามสกุลเจริญหรือเขาชื่อเล่นชื่อว่าเอมแล้วเขาก็ชื่อจริงชื่อเจริญหรือว่าเขาชื่อว่าหอศิลป์ชื่อกลางคือเอมแล้วก็เป็นเจริญหรือว่าเอ๊ะจะเป็นอะไรอ่ะเอ๊ะหรือว่าจะเป็น
อืม อืม
นาว
อืม
นาวไม่ห้ามเลยเหรอ
ไม่ห้ามอ่ะเดี๋ยวเหนื่อยก็หยุดพูดไปเองอ่ะ
รู้สึกเหนื่อยเลย
ใช่ไหมรู้สึกเหนื่อยแล้วนี่ไงไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวเราจะพาไปหอศิลป์
ขอยาดมขอยาดมหน่อย
อะไรนะ
ขอยาดมหน่อย
เออเข้าใจอายุก็จะ30อยู่แล้วนะฮะก็ยังรีบพูดอยู่ได้นะครับผม
ลมจะจับ เฮ้ยสงสัยอ่ะ
<laughs> อ้าวโอเคโอเควันนี้แน่นอนได้ไปมิลานได้ไปดูทะเลน้ำจืด
เอ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาวัตถุดิบกันด้วยมาทำอาหาร
ไปหาใช่แล้
เออแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปเที่ยวกันก่อนหอศิลป์เอมเจริญไปเลยครับ
ว ครับ ไปเลย
สถานที่ที่ทั้งสองคนพูดถึงนี้คือ หอศิลป์เอมเจริญ ของท่านอาจารย์ประเทืองเอมเจริญ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ พุทธศักราช 2548 ไงล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งท่านเป็นผู้ที่รักและศรัทธาต่อศิลปะอย่างแรงกล้า โดยสถานที่แห่งนี้เป็นที่เก็บผลงานทั้งหมดที่ได้สร้างมาตลอดชีวิต อาทิเช่น ผลงานชุดเผชิญความทุกข์ เรียนรู้จักรวาล และนอกจากนี้ยังใช้เป็นสถานที่จัดนิทรรศการทางศิลปะ ร่วมสมัยของศิลปินไทย และศิลปินต่างประเทศ เพื่อปลูกฝังจิตวิญญาณทางศิลปะให้กับผู้ที่สนใจเข้าชม ซึ่งก็สามารถแวะเวียนมาท่องเที่ยวได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ
โหแบบ
เป็นยังไงเป็นยังไง
หอศิลป์ที่นี่นี่นะคืออย่างที่บอกนะว่าทุกที่สามารถเป็นงานศิลปะได้หมด
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดามากๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแบบ
ไม่ธรรมดา
ตอนนี้ทรงผมเนี่ยก็เป๊ะ
อ่า
หน้าก็เป๊ะเพราะสวยอยู่แล้วนะคะ
หน้าก็เป๊ะ เออใครบอก
ฮะ
คิดเองป่ะ
ของพวกนี้ไม่ต้องมีคนพูดเอง
คิดเอง
สร้อยก็เป๊ะแต่งตัวก็เป๊ะเมื่อไหร่จะพาไปมิลาน
ใจเย็นดิของแบบของดีๆมันต้องแบบว่ารอแบบที่หลังเลยเข้าใจป่ะเออก่อนที่จะไปมิลานเนี่ยไปดูนี่กันก่อนเลยนี่เลย
จริงเหรอ หรอ อะไร ทะเลน้ำจืด
ทะเลน้ำจืด
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูทะเลน้ำจืดกันก่อน
ทะเลเนี่ยนะเคยไหมคุณผู้ชมตอนเด็กๆเนี่ยนะ เวลาไปทะเลปุ๊บเล่นๆอยู่ปุ๊บอยากรู้จังเลยมันรสชาติเป็นยังไงหยิบมากินโอ้ย
เออ เออกินซะ เออ
เค็มปีเลยอ่ะ
ใช่เค็มปีแล้วแอบฉี่ด้วยใช่ไหม
ฮะ
รู้เลยเคยแอบฉี่ด้วยใช่ไหม
บ้าฉันไม่เคยแอบฉันยืนเลย
นี่ไม่เคยแอบฉี่แต่ว่าเคยแอบฉี่ในรถนะใครจะไปรู้ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
โอเคเอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวนาวกับกุ๊กไก่นะคะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับทะเลน้ำจืดที่จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เฮีย
เดี๋ยว
และก็รวมไปถึงนะคะวันนี้เนี่ยวัตถุดิบจะเป็นอะไรพวกอาหารของเรา พวกอาหารของเรา
โอ้ยรีบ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 
จะเอาวัตถุดิบมาทำเป็นเมนูอะไร
ต้องรอติดตามนะ
คือแบบมันไม่พลาดอ่ะมันไม่ควรพลาดจริงๆถ้าเกิดคุณพลาดแล้วคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เจอกัน
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนะ
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องนี่นะ
สองรายการรวมกันเลยอ่ะ
รวมกันไปหมดเลยนะครับผม
นี่เราจะโดนค่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยเอาละเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูทะเลน้ำจืดกันดีกว่า
นะครับผม แน่นอนแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไปพักกันแป๊บนึงฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันจ้า
จ้าไม่ไปไปคนละทาง